สวัสดีค่ะ วันนี้หอยแครงโบ้นะคะ เดินทางมาถึงสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กแล้วนะคะ ดูนะดูนะค่ะ เห็นไหม ว้าว ขอบอกว่า สดๆนะคะ อ้าปากทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ มาค่ะ ถ้าใครลวกไม่เป็นเดี๋ยวครูกุ๊กบอกวิธีการลวกให้นะคะ สดๆนะคะ ทานสดๆ หอยแครงโบ้เนื้อเขาจะกรอบหวานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ ตัวใหญ่ๆ เฮ้ย ปุ๊บแล้ว ปุ๊บค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ความสดของเขา คัดมาจากทะเลโดยตรงเลยนะคะ เป็นหอยแครงที่คัดสำหรับพิเศษนะคะ แล้วก็เลี้ยง ใช้เวลาในการเลี้ยงนานด้วยนะคะ โอ้ ว้าว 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 นี่นะคะ เชิญค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ